มือไปลอยเอ็ดมัน
ไล่แม่ไปฉีดยา
แม่ลืมไปฉีดยา ไม่ได้ไปเนาะ
ท่านมาแล้ว ท่านขึ้นไปหาท่านไปหา
ค่างาน
สามมือแล้ว
ค่างานอยู่บ่
ค่างานอยู่
บ่ได้ไปบ่
แล้วบอกนี่มาหายมือได้ สามสี่มือแล้วนะแล้วคนนี้
ว่าสิจอบ
จำไม่ได้เลย
ว่าจะเที่ยงที่สาม
มึงเข้าไปอันข้างนอกมือใด
วันนี้สู้กับอายเล่าดิ ไม่ได้นะ แม่บอก
ห้าม ห้ามจอดนะกัน ทั้งสอง
บ้านนี้
จอดน้ำกันทั้งสอง
บ้านนี้เบิ่งสตอรี่อยู่บ่
ตอนนี้ กินแต่ข้าวมันต้องครบแล้วทีนี้ มาก
เอาแอบเนาะ
แกแบบแบบ
บ่คอมเมนต์กดแต่ กดแต่ไลค์ แต่ข้านเว้าน้ำเขาเว้าเอาเพื่อเขาเว้าก็ไปแนวนึงนี่
ผู้ไร
โทรศัพท์
เดินไปเนี่ยหนึ่ง
ฉันต้องเห็นคลิปปังเราจ่ายแล้วมาจะประตูหายในสองล้านวิว
เออเห็น
ระเบิดเพื่อนบ้านไอ้สามแรก
จอดที่ไหน
เห็นกูบอก
อ่ะมึงเยี่ยมไปแต่ละ
เออ
นะ
เออ
ลองฟังคลิปพูดได้ ลองลองดู คลิปการระเบิดมาก ประมาณครับ
ตำมะกออร่อย กินได้ไหม
อ้าวกินได้ไหม กินไม่หมดเลย
อืมโอเค เดี๋ยวจังเลยส้มตำ งานประเทศแบบนี้เอา
นี่อัน ถ้าจะกินแล้ว
เห็นอยู่
รถไปส่งของเต็ม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่สวัสดีคุณวันเพ็ญ โอ้ตอนเช้าบ่ค่ะ ช่วงช่วงบ่ายจะเป็นตอนเช้าเนาะค่ะคุณวันเพ็ญขอบคุณค่ะคุณวันเพ็ญขอบคุณค่ะโอเล่ สวัสดีจ้าโอเล่สวัสดีจ้าผู้เฒ่ามักเลาะ เฒ่ามักเลาะยินตามมะฮุ่งน้ำกันจ้า
เอาไปไว้เขาปืนกินเถอะนี่
พี่วันเพ็ญสวัสดีจ้า
ฮะ
ฮะ
เอาไปงุมไว้บอก
อืม กินส้มตำกินส้มตำไหมคะ นะ
เอาไปงุมไว้เขาปืนกินมันเรือบักลายหนึ่ง
ตำส้มส้มตำพุ่นเขาไปแล้วเขาเมียนแล้วได้บัดนี้เขาไปกินน้ำแล้วไปแล้ว
เอาไปไว้เหรอได้นี่
อืมอิ่มบ่ล่ะ เมียนแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว มันอยู่มุมนี่เนาะบัดนี้เนาะ ลูกค้าบ่มีก็มานั่งเล่นอยู่นี่ละบัดนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะคุณนเพนค่ะ ขอบคุณค่ะเลยกินและบ่ข้าวเที่ยงกินและบ่ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนาะโอเล่